สวัสดีค่ะ ค่ะพ้อกับแม่กำนันคือเก่าเนาะ คลิปนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งต้นอันนี้ของแม่กำนันที่ ต้นฟิโลหูช้างของแม่กำนันที่แม่กำนันได้ตัดเตือนไป จั่งที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งในการตัดเตือน แต่ว่าพอได้ 2-3 มื้อเนาะค่ะ <laughs> ได้ 2-3 มื้อ ในการที่แม่กำนันตัดเตือนไปหั่น พอดีน้องหมาเนาะ น้องหมาแล่นผ่าน หักเลยค่ะ ฉีกเลย <laughs> น้องหมาแล่นผ่านก็เลยฉีกเลยเนาะค่ะเนาะ ข้อที่แม่กำนันตัดเตือนไปสองข้อนั่น คือหักแล้วก็ฉีก ฉีกลงไปแบบนี้นี่ ฉีกแบบนี้แม่กำนันก็เลยตัดออก ตัดออกก็เลย มันเป็น ตรงนั้นมันเป็นยอดเนาะ เป็นการยกยอด แล้วก็อีกข้อหนึ่ง เพราะว่ามื้อนั้นแม่กำนันตัดสามข้อ แม่กำนันก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าหมาแล่นผ่านแล้ว เพิ่นฉีกลงไป เพิ่นหักก็เลยตัดออก ตัดออกแล้วก็เลยเอาไปชำ เอาไปชำ ซึ่งตอนนั้นวัสดุชำแม่กำนันยังบ่ทันได้มี ยังบ่ทันได้มีก็เลยเอาชำใส่ดินปลูกแม่กำนันเลยแหล้วเนาะ เอาชำใส่ดินปลูกแม่กำนันแล้วก็เอาถุงอบไว้เนาะ อันสำหรับยอด สำหรับข้อนี่เอาตั้งไว้ซื่อๆเนาะ เอาตั้งไว้ซื่อๆ ก็น่าสิได้ผลอยู่ เพราะว่าเห็นมีรากอากาศโป่งออกมาเนาะ เห็นมียอดใหม่แทงออกมา อันนี้ มื้อนี้ก็เลยสิมาแบบว่า ตัดออกโลด <laughs> ตัดชำเลยค่ะ ตัดชำสดๆเนาะ สังเกตเนาะค่ะ มาสังเกต มาอัปเดตข้อเดียวที่ยังอยู่นี่ในการตัดเตือนเนาะ ของแม่กำนันที่ตัดเตือนไปมื้อนั้น เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สังเกตได้ว่าเฮาตัดเตือนข้อนี้แล้ว ข้อนี้เพิ่นกำลัง นี่ โป่งขึ้นมาเลยนี่ เป็นตาเลยเนาะ เนี่ย เพิ่นกำลังโป่งขึ้นมา ก็แสดงว่าเฮาตัดเตือนแล้ว ข้อนี้ก็สิโป่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าเฮาตัดเตือนไปทีละข้อ ทีละข้อ ถ้าเกิดว่าเฮามีเวลา ก็คือสิได้เบิดทุกข้อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่กำนันบ่รอเวลา เพราะว่าจะบ่ตัดเตือน จะตัดฝังเลย <laughs> ตัดชำเลยเนาะค่ะเนาะ จะตัดชำเลยก็คือ หนึ่ง เฮาฮู้แล้วในการที่เฮาลงมือลองเบิ่ง เฮ็ดเบิ่ง สืบเนื่องจากเฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็มาเฮ็ดแล้วก็แสดงว่ามันก็ได้ผลอยู่เนาะ อันที่สองข้อ อันยอดกับข้อที่น้องหมาลาวแล่นผ่านไปนั่น ก็ติดแล้วเนาะค่ะ ก็ติดแล้ว ก็มีความรู้สึกสดชื่น แล้วก็ติดมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาข้อนี้ ข้อนี้เขาก็โป่งมาแบบนี้แล้ว ก็แสดงว่าเขาบ่ได้ยากเนาะ ทีนี้แม่กำนันก็เลยสิลองสูตรแบบว่าบ่ต้องตัดเตือนเลย ตัดชำเลย เป็นข้อ เป็นข้อ เป็นข้อเลย สิเป็นแบบใดเนาะ แม่กำนันสิมาตัดเบิ่งเนาะค่ะ มาตัดเบิ่ง แต่ก่อนอื่นก็ตัดเบิ่งอันข้อที่เฮาตัดเตือนไว้ก่อนเนาะ <laughs> มาเบิ่งไอ้ที่เฮาตัดเตือนไว้ก่อน มื้อนี้เฮาสิชำเลยเนาะค่ะเจ้าสิชำเลยเนาะ อันนี้คือขอที่ตัดเตือนไว้มื้อนั้น เดี๋ยวเฮามาตัดออกเลยที่นี่ นี่ <laughs> เห็นบ่เนาะ ไอ้ที่เป็นราก รากอากาศ รากอันนี้ก็แม่กำนันก็สิหนีบออกเลยเนาะ ไอ้ที่ใบแห้งๆจังซี่เนาะ แม่กำนันสิตัดออกโลด เนี่ย ก็สิตัดออกโลด จงไว้บ่ยาวเนาะ จงไว้บ่ยาว ก็จะจงไว้จักหน่อยเนาะ อันนี้คือเฮ็ดตามความรู้สึกเฮา <laughs> บ่รู้ถูกหรือสิถูกหรือสิผิด เฮาบ่รู้ แต่ว่าสิได้ข้อแบบนี้นะ ได้ข้อแบบนี้ แต่ว่าสำหรับข้อนี้ นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่ นี่ ป่งออกมาแล้ว ป่งออกมาแล้วจั่งซี้ เฮาก็ตัดเลย แม่กำนันสิตัดเลยค่ะ นี่ ตัดแบบนี้ นี่ นี่เห็นบ่คะนี่ ป่งแล้ว ก็สิฝังแบบนี้เลยเนาะ เฮามาตัดกันโลดค่ะ ตัดออกเบิดเลยมื้อนี้ <laughs> บ่ต้องจง บ่ต้องจงค่ะ ตรงนี้ก็ตัดเลย ตัดก้านออกเลย เฮ็ดเบิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาผ่านไปแล้ว ถ้าโอเคก็แสดงว่าเฮาเรียนจบ <laughs> เฮาเรียนจบคอร์ส แม่นบ่ค่ะ เฮาเรียนจบคอร์ส นี่คือข้อยาวเนาะ ตัดรากเลย นะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าสิมีสองสามข้อ เป็นตาเขาเนาะ ก็จะตัดตรงนี้ แล้วกะทาด้วยปูนแดงเนาะค่ะ มาทาด้วยปูนแดง ทาด้วยปูนแดง แม่กำนันสิ ลองชำให้เบิ่งอันหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นแม่กำนันก็สิชำ ที่นี่วัสดุชำแม่กำนันใส่ อันนี้ใส่ขุยบักพร้าวเลยค่ะ ขุยบักพร้าวอย่างเดียว แล้วก็สิเอามูลไส้เดือนใส่ ถามว่า ที่เพิ่นชำเพิ่นก็มีหลายอย่างชำ แต่แม่กำนันมีเท่านี้ มีสองอย่าง ก็ใส่สองอย่างเนาะ ค่ะ ใส่มูลไส้เดือนกับขุยบักพร้าวชำเนาะค่ะ ผสมมูลไส้เดือนกับขุยบักพร้าว ขุยบักพร้าวก็แม่กำนันก็สิแช่น้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำแล้วคืนหนึ่ง คืนที่สองคืน ก็แช่น้ำส้มควันไม้แล้วในน้ำสุดท้าย ล้างออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ล้างสารฝาดเพิ่นออกแล้ว สารที่เป็นอันตรายกับต้นไม้ เฮาก็ล้างออกแล้วเนาะ แช่ออกแล้ว ถ้ามั่นใจแล้วเนาะ ถ้ามั่นใจแล้วก็เลย แช่น้ำซะก่อนเนาะค่ะ สำหรับขุยบักพร้าว มื้อนี้แม่กำนันสิเอาชำใส่แก้วใสเนาะค่ะ เพื่อเบิ่งระบบรากเขาเนาะ เพื่อเบิ่งระบบรากเขา แม่กำนันสิชำแบบนี้เลย นี่ เฮาทาปูนแดงไว้ ตากไว้แห้งแล้วจั่งซี้ ก็สิชำเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิชำใส่นี่เลย ก็สิชำไว้แบบนี้เนาะค่ะ ชำไว้แบบนี้ แล้วเราก็มาเบิ่งกันว่า ระหว่างตัดชำเลยกับตัดเตือน อันใดสิดีกว่ากัน ถ้าอันใดดี ครั้งต่อไปเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับท่านผู้ชมก็บ่หลายก็น้อยเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้ว เฮาค่อยมาอัปเดตกันเนาะว่าสิ่งที่แม่กำนันเฮ็ดสิมีผลลัพธ์เป็นจั่งใดค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ